ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ หัวจะปวด กฎใหม่ซัดจุดโทษ ห้ามประตูป่วนคู่แข่ง กลายเป็นว่าเอมมี่มาร์ติเนซนายด่านทีมชาติอาร์เจนตินากลายเป็นนายทวารคนสุดท้ายที่ได้แดนเย้ยคู่แข่งตอนดวลจุดโทษกันไปแล้วครับ หลังจากที่คณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอฟ เอ บี ได้ออกกฎใหม่ สี่ ข้อมาบังคับใช้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการห้ามผู้รักษาประตู ดีใจเกินเหตุจนเหมือนยั่วยุคู่แข่ง อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ และอย่าลืมรับชมคลิปพิเศษจากตัวเทพฟุตบอล ได้ที่ YouTube ตัวเทพฟุตบอลเท่านั้นนะครับ ย้อนกลับไปในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์นัดชิงชนะเลิศ ระหว่างอาร์เจนตินาและฝรั่งเศส ที่ต้องจบลงด้วยการยิงจุดโทษ นอกจากสตาร์ดังที่ตัดสินเกมอย่างลิโอเนลเมสซี่และคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้ว นักเตะอีกคนหนึ่งที่ถูกจดจำในภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนัก คือเอมิลิโนมาร์ติเนส แม้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ช่วยชาติให้คว้าแชมป์ในคราวนี้ แต่พฤติกรรมที่เขาล้อเลียนคู่แข่ง ถูกคนมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ มาร์ติเนสเล่นจิตวิทยาใส่คู่แข่ง เริ่มตั้งแต่การหยิบบอลมา แต่แทนที่จะส่งให้กับออเรเลียงชูอาเมนี่ที่เป็นคนยิง เขากลับโยนลูกทิ้งไปอีกทาง นั่นจะส่งผลกับสภาพจิตใจของชูอาเมนี่มากหรือน้อยนั้นไม่มีใครทราบครับ แต่ผลที่ออกมาคือชูอาเมนี่ยิงหลุดเสาออกไป จากนั้นเนี่ยมาร์ติเนสก็เต้นฉลองที่คู่แข่งยิงไม่เข้า ภาพที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ คือภาพที่เขาเต้นยักไหล่กึกกักกึกกักแบบโคตรกวน จนมีคนมองว่าเฮ้ยมันมากไปเปล่า ดีใจเกินเหตุไปหรือเปล่า หรือไม่ให้เกียรติคู่แข่งหรือไม่ เอาเข้าจริงๆนะครับ มันก็ไม่ใช่จังหวะนี้จังหวะเดียว แต่หลายครั้งที่อาร์เจนตินาต้องเสียจุดโทษ หรือการดวลจุดโทษในรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่พบกับเนเธอร์แลนด์ ตอนที่เขาเซฟลูกยิงได้ พี่แกก็ลุกขึ้นมาแดนสลับขาไปมา เขาทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับ แต่พอมาทำในฟุตบอลโลก นัดชิงชนะเลิศที่สปอตไลท์เนี่ยจับจ้อง คนนั่งดูผ่านจอทีวีเป็นล้านๆ เลยทำให้ภาพลักษณ์ของการแข่งขัน และส่วนตัวของเขานั้นออกมาดูไม่ดีเท่าไหร่ ที่ผ่านมาครับ ก็มีข่าวมาตลอดว่าจะมีการปรับกฎเพื่อไม่ให้มีการกระทำแบบนี้ออกมาอีก จนแล้วจนรอดก็เป็นความจริงจนได้ครับ ที่ ไอ เอฟ เอ บี มองว่าคนยิงจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ หากโดนผู้รักษาประตูคู่แข่งนั้นเข้ามารบกวน โดยเฉพาะกรณีของมาร์ติเนสทำให้มีการแก้กฎการยิงจุดโทษใหม่ เพื่อควบคุมพฤติกรรมของผู้รักษาประตู โดยแบ่งเป็นข้อๆดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ ห้ามผู้รักษาประตูจับเสา คาน ตาข่าย ก่อนคู่แข่งยิงลูกจุดโทษ ข้อที่สอง ห้ามถ่วงเวลาหรือขว้างบอลออกนอกเขตโทษ ข้อที่สาม ห้ามรบกวนคู่แข่งที่กำลังจะเป็นคนยิงจุดโทษแบบเข้าไปคุยก็ไม่ได้เลย ข้อที่สี่ ห้ามแสดงอาการดีใจจนเกินเหตุ หรือดีใจยั่วยุคู่แข่ง อ่านกฎผ่านๆเนี่ยหน้าของมาร์ติเนสเนี่ยลอยขึ้นมาเลยครับ เหมือนจงใจเขียนกฎมาเนี่ยเพื่อควบคุมมาร์ติเนสคนเดียวยังไงอย่างนั้น เข้ากฎมาซะทุกข้อจนแทบแบบจะเดินมารับลูกแล้วก็เดินกลับแล้วมั้ง ถ้าทำเกินกว่านั้นเดี๋ยวกลัวจะผิดกฎ แน่นอนนะครับว่ามีคนมากมายที่ไม่เห็นด้วยกับกฎใหม่นี้ ล่าสุดคือไมค์เมยอง ผู้รักษาประตูของเอซีมิลานที่โพสต์ข้อความลงโซเชียลเน็ตเวิร์กเชิงประชดประชันบอกว่า กฎหมายของ ไอ เอฟ เอ บี ในปี สองพันยี่สิบหก ผู้รักษาประตูต้องหันหลังป้องกันจุดโทษ ถ้าเกิดเซฟได้ต้องเสียฟรีคิกสองจังหวะ แม้แต่เอียนไลท์ตำนานของอาร์เซนอลก็วิจารณ์ว่ามันเป็นกฎที่โคตรจะประหลาดด้วย และเมื่อมันมีกฎออกมานะครับ มันก็มีคนสงสัยไม่น้อยว่า คนที่ยิงจุดโทษเนี่ยเสียเปรียบผู้รักษาประตูจริงๆเหรอ ทั้งที่ผู้เล่นเกมรับดูยังไงก็เสียเปรียบกว่าเห็นๆ ต้องยืนบนเส้นปากประตู ขยับออกมาก่อนนิดหน่อย บางครั้งก็โดนตัดสินให้ฟาวล์และคนยิงก็ได้ยิงใหม่ นี่ยังโดนปิดปาก โดนห้ามเล่นจิตวิทยาอีก กว่าจะเซฟได้แต่ละลูกเนี่ยก็โคตรลำบากอยู่แล้ว ยังจะมาห้ามนู่นห้ามนี่อีก แบบนี้นะครับ ฝ่ายรับต่างหากเนี่ยที่โดนเอาเปรียบ แต่ก็มีบ้างเช่นกันครับ กับกลุ่มที่เห็นด้วย เพราะเขามองว่าการปรับกฎนี้จะทำให้การยิงจุดโทษเนี่ยแฟร์ขึ้น ไม่มีการตุกติกหรือใช้จิตวิทยาใส่กันครับ วัดกันที่ฝีมือล้วนๆ เข้าก็คือเข้า ไม่เข้าก็คือไม่เข้า เป็นปัจจัยที่เกิดจากตัวคนยิงไปเลย ไม่ใช่การถูกรบกวนจากคู่แข่ง ส่วนผู้รักษาประตูก็มีหน้าที่แค่ป้องกันประตูแค่นั้นก็พอ โดยทั้งนี้นะครับกฎดังกล่าวเนี่ยจะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ การเปลี่ยนกฎต่างๆในการแข่งขันฟุตบอล มีมาเรื่อยๆอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ อย่างการที่คนยิงวิ่งมาหยุดยึกยักก่อนยิง เมื่อก่อนก็ไม่มีกฎห้าม ตอนนี้ก็ถูกห้ามไปแล้วครับ คนยิงเนี่ยก็ต้องวิ่งจังหวะเดียวห้ามหยุดก่อนยิง จนตอนนี้ก็กลายเป็นการก้าวขายาวๆ หรือเปลี่ยนจังหวะก้าวเพื่อหลอกผู้รักษาประตูแทน ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ากฎนี้จะเป็นการทำลายสีสันของการแข่งขัน อย่างที่มีการวิจารณ์ หรือจะทำให้การแข่งขันนั้นแฟร์กับทั้งสองฝ่ายมากกว่ากันครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ